ทุกๆ ครั้งที่เกิดปัญหาค่าไฟพีคในช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะเมษายนที่เป็นช่วงที่ปริมาณการใช้ไฟของประเทศจะสูงสุดในทุกๆปีนะคะมาประจวบเหมาะกับปีนี้ที่ต้นทุนพลังงานมันแพงขึ้นกว่าปีก่อนๆจากปัจจัยเรื่องสงครามค่ะก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยประชาชนรู้สึกไม่ไหวและจะต้องหาทางออกให้กับตัวเองพอมีปัญหาค่าไฟก็เริ่มมีคนพูดถึงโซลาร์เซลล์แต่โซลาร์เซลล์เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะมีความปลอดภัยหรือมีเรื่องอะไรที่จะต้องระมัดระวังหรือไม่ค่ะคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสาทมีแต้มนะคะถึงแนวคิดและวิธีการในการหันมาใช้พลังงานทดแทนจากดวงอาทิตย์ว่าเป็นทางเลือกสำหรับค่าไฟแพงในขณะนี้มีโอกาสอย่างไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์คงจะเห็นไวรัลนะคะมีหลายๆคนเขาออกมาบอกว่าเขาเนี่ยหันมาหาโซลาร์เซลล์ในการลดค่าไฟในครัวเรือนของเขานะคะทีนี้อาจารย์ดูค่ะบางคนก็บอกว่าไม่ได้มีความรู้เริ่มต้นจากโซเชียลมีเดียต่างๆที่มา coaching กันอาจารย์มองว่าตรงนี้เนี่ยมันดีไม่ดียังไงบ้างคะ
ครับคือผมถามเพื่อนบ้านเนี่ยนะแต่ละคนเนี่ยใช้ไฟกันตั้งแต่ สี่พันสองร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะครับ สี่พันสองร้อย บาทถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะก็ประมาณว่าประมาณ
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยถึง แปดร้อย หน่วยประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้การติดโซลาร์เซลล์ทุกวันนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่ผมยกตัวอย่างว่าสมมติเราติดห้ากิโลวัตต์นะ
ค่ะ
ห้ากิโลวัตต์ผมเพิ่งถามเพื่อนที่เขาติดมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นะโดยอายุใช้งานในยี่สิบห้าปี เราจะผลิตไฟฟ้าได้นะครับเดือนหนึ่งประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคิดค่าไฟปัจจุบันเนี่ยจะคุ้มทุนภายในสี่ปีครึ่งนะครับถ้าขายได้หมดนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าใช้ได้เองหมดนะ
อืม
ใช้ได้เองนะคะ
ครับโทษทีถ้าใช้เองหมด
ค่ะ
ค่ะ
ใช้เองหมดคือตอนนี้ค่าไฟเราเนี่ยเป็นอัตราก้าวหน้านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งใช้มากก็จะยิ่งแพงถ้าเราใช้ตั้งแต่สี่ร้อยหน่วยขึ้นไปเนี่ยนะคิดค่าภาษีแล้วนี่นะห้าบาทเจ็ดสิบแปดนะครับ
อืม
นะใช้เกินสี่ร้อยหน่วยเนี่ยนะ
อืม
หน่วยละห้าบาทเจ็ดสิบแปดเพราะฉะนั้นมันจะคุ้มนะ
อืม
อืมค่ะ
โซลาร์เซลล์ตอนนี้ต้นทุนที่ติดเนี่ยมันประมาณบาทสามสิบต่อหน่วยนะคิดคร่าวๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
บาทสามสิบแต่ตอนนี้เราซื้อเขาเนี่ยประมาณห้าบาทเจ็ดสิบแปดถ้าเราใช้เจ็ดร้อยห้าสิบหน่วยนี่นะ
อืม อ
ประมาณนี้นะครับ
ื ม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุ้ม
แต่ว่าค่ะ
แต่ปัญหานะ
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือว่า กระทรวงรัฐบาลได้มีมติ มีมติเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยนะให้ใช้ระบบการแลกไฟฟ้ากัน
ค่ะ
ที่เรียกว่า net metering นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือหักลบกลบหน่วยกันไฟฟ้าเราพอเราติดแล้วแล้วเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็ให้ไฟไหลเข้ามาในสายส่ง พอกลับมาตอนเย็น เราก็เอาไฟนั้นมาใช้ อันนี้ก็เรียกว่า net metering
อืม
ในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันแล้ว หกสิบแปด ประเทศนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเราก็มีมติครม.ไปแล้วเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกห้า เนี่ยครับ ผ่านมา เจ็ด เดือนแล้วนะครับ ทางหน่วยงานราชการทางกระทรวงพลังงานยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ทั้งๆที่มีหนังสือด่วนที่สุดไปนะครับ ด่วนที่สุดไปว่าให้ส่งเสริมให้ประชาชนลดภาระโดยเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่นับวันนี้เจ็ดเดือนผ่านมายังไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะอยากจะสอบถามในเรื่องของค่าใช้จ่ายหน่อยค่ะ
นะ ทีนี้ ครับ
เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยตอนนี้คงจะคิดกันอย่างจริงจังแล้วล่ะ ถ้าจะต้องเสียค่าไฟกันเดือนหนึ่งเหยียบ
ครับ
ๆ หมื่นแบบนี้ ไปลงทุนติดตั้งโซลาร์เซลล์มันน่าจะคุ้มกว่า
ครับ
แต่การติดตั้งแต่ละทีเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใช้เงินแพงกันอยู่ อาจารย์มองว่ามันมีวิธีการไหนที่ควรจะต้องมีการส่งเสริมเพื่อให้ค่าติดตั้งมันถูกลงกว่านี้ได้บ้างไหมคะ
มันมีภาษีนะครับ ซึ่งสามารถลดได้ เอาในเชิงปฏิบัติดีกว่านะครับ
ค่ะ
นะเอาง่ายๆกันตอนนี้นะครับ เราติด ห้า กิโลเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราไม่มีตังค์นี่นะ เราไปกู้เข้ามา
ค่ะ
เราจะเสียดอกเบี้ยเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ
อืม
นะประมาณเนี้ยนะ ถ้าเราไปถ้าเรามีเงินฝากธนาคารนะครับ เราจะได้ดอกเบี้ยนิดเดียว เราเอาเงินนั้นนะนะมาติดตั้งโซลาร์เซลล์จะได้ผลตอบแทนนะครับ
ค่ะ
ถ้าใช้เองหมดนะ
ค่ะ
ถ้าใช้เองหมดได้เกินเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
อืม
ผลตอบแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีตังค์นะครับ ไปกู้กันมาร้อยละห้าก็คุ้มครับ
อืม
ตอนนี้ธนาคารหลายธนาคารก็ให้กู้นะครับ ให้กู้นะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราซื้อประมาณห้าบาท ห้าบาทแปดสิบนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราติดเองเนี่ยมันประมาณบาทสามสิบเท่านั้นเองฮะถ้าใช้แต่ถ้าต้องขายได้หมดนะ
อืม
ต้องขายได้หมด
ค่ะ คือคือเงื่อนไขคือมันต้องใช้หมดขายหมดนะคะอาจารย์
แต่ปัญหาคือตอนนี้รัฐบาลเราเนี่ย ใช่ใช่แต่ถ้าเอาอย่างนี้มีทางเลือก ถ้าอยู่บ้านนะครับ ถ้าอยู่บ้านแล้วก็ใช้ของที่เราผลิตเองสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะคุ้มทุนภายในแปดปี
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่อยู่บ้านเลย แล้วก็ขายไปทั้งหมด หน่วยละสองบาทยี่สิบเนี่ย จะคุ้มทุนภายในสิบเอ็ดปี แต่รัฐบาลเราเนี่ยนะรับซื้อแค่สิบปี
โอ้ อา
เนี่ยรัฐบาลเรามันก็ลักลั่นอย่างนี้แหละครับ
อืม
ค่ะ
อืม
รับซื้อก็สิบปี แต่เราติดแล้วไม่คุ้มทุนนะครับ สิบเอ็ดปีถึงจะคุ้มทุนเป็นเป็นอย่างเร็วนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นปัญหา
อืม ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าการส่งเสริมจากรัฐบาลเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้นำไปสู่การผลักดันให้คนเนี่ยที่พยายามจะหันมาหาไฟฟ้าทางเลือกที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยคุ้มทุนกับการติดตั้งได้จริงๆ
ทีนี้ ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเขาเป็นผู้ใช้ไฟในปริมาณมากที่ก็อยู่นอกเหนือเป้าหมายที่รัฐบาลจะช่วยเหลือสำหรับคนที่ใช้ไฟน้อยอะนะคะ
ครับก็ตอนนี้ถ้าคนชั้นกลางนี่นะที่ใช้ไฟเจ็ดร้อยห้าสิบหน่วยขึ้นไปเนี่ยนะมันจะคุ้มทุนครับ
ค่ะ
คุ้มทุนภายในแปดปีเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
แปดปีคุ้มทุนแล้วติดเลยครับติดเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีตังก็ไปกู้มาก็ยังคุ้มครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยังคุ้มแล้วตอนนี้นโยบายเนี่ยนะก็พรรคการเมืองต่างๆก็หาเสียงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะใช้ net metering นะครับแต่บางพรรคก็พูดไป ไม่ไม่ไม่ตรงประเด็นนะ <laughs> มีหลายพรรค
อืมอืม
อืม
แต่บางพรรคนะพูด net metering ชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
มติครม.ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วและมีคำสั่งว่าด่วนที่สุดให้ปรับปรุงเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วเจ็ดเดือนผ่านมารัฐบาลไทยกระทรวงพลังงานไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
อืม
ครับมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับมัน
ค่ะ
ค่ะ
มีคนที่ใหญ่กว่ารัฐบาลอยู่นะครับตอนนี้บ้านบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับครับ
ทีนี้ใน พี ดี พี ล่าสุดค่ะเปิดโอกาสให้คนเนี่ยสามารถที่จะหันมาผลิตพลังงานเพื่อใช้เองหรือขายให้กับรัฐได้ในสัดส่วนที่มากขึ้นจนน่าพอใจได้หรือยังคะ
ยังนะบ้านเราเนี่ยต่ำมากนะครับผู้ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยประมาณแค่
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บางประเทศนะเขาใช้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
ค่ะ
นะครับโซลาร์เซลล์ที่กัมพูชายังใช้มากกว่าเราเลยครับ
ค่ะ
นะครับ เวียดนามก็ใช้มากออสเตรเลียยังใช้ไปตั้ง
อืม
สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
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 ของไฟฟ้าทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
นะในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาใช้เยอะมาก
แต่มันมันติดปัญหาอะไร <chuckles>
อืม
มันติดปัญหาอะไรคะ?
ติดปัญหาก็คือมีคนใหญ่กว่ารัฐบาลนะสิครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีคนที่ใหญ่กว่ารัฐบาลคำสั่งรัฐบาลออกแล้วแต่ว่าไม่มีใครทำไม่มีใครเอาไปปฏิบัติเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อืม
เดือนผ่านมาทั้งทั้งที่เป็นคำสั่งด่วนที่สุดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันมีอะไรด่วนมีอะไรที่ช้ากว่าด่วนที่สุด
ค่ะ
ค่ะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนายก
นะครับนี่คือปัญหา
ค่ะนายกบอกว่าจริงๆเรื่องของค่าไฟแพงมันก็มีเหตุและปัจจัยอยู่นะคะแล้วก็มีแผนในการดำเนินการแต่จะเป็นในเชิงลักษณะของการช่วยเหลือเพราะว่าถ้าจะไปจัดการเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันจะมีสัญญาเรื่องของนโยบายของรัฐบาลในอดีตที่ทำกันมาหลายปีที่เป็นข้อผูกมัดอยู่อาจารย์ฟังแล้วพอจะเข้าใจในเหตุผลของรัฐบาลไหมคะ
มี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 เหตุผลอยู่แต่ว่ามันสามารถเจรจาได้นะครับสัญญาที่ยี่สิบห้าปีเนี่ยทำไป
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ไม่ใช้ก็ต้องจ่ายเนี่ยเราเสียไปหลายหมื่นล้านบาทต่อปีนะครับอัน
อืม
ค่ะ
นี้เราสามารถที่จะเจรจากับเขาได้เพื่อลดนะครับแล้วเราก็ให้ประชาชนเนี่ยติดโซลาร์เซลล์พึ่งตนเองได้
ค่ะ
มองไปในอนาคตนะตอนนี้มีงานวิจัยของมหาลัยต่างประเทศสองมหาลัยนะครับคือออกซ์ฟอร์ดกับสแตนฟอร์ด
อืม ค่ะ
ในอเมริกาและอังกฤษเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในอีก สองพันสามสิบ เนี่ยนะค่าไฟฟ้านี่นะจะใช้โซลาร์เซลล์ใช้กังหันลมและแบตเตอรี่เนี่ยต้นทุนจะแค่บาทเดียวเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพราะทิศทางที่ประเทศไทยกำลังเดินอยู่นะหลงทางหมดนะครับ
ค่ะ
เราจะมีสุสานดวงไฟฟ้าเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเรามีของใหม่ที่ถูกกว่า
ค่ะ
ราคาบาทเดียวนะครับราคาบาท
ค่ะ
ค่ะ
เดียวโซลาร์เซลล์
ค่ะ
กังหันลมและแบตเตอรี่สามารถเดินได้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดวันตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่องไม่มีปัญหาเลยครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์แต่ว่า
นี่มีงานวิจัยออกมาอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่าไฟบ้านเรามันก็ยังคงผันแปรอยู่ คือ คือมันพึ่งพิงกันตามการขึ้นลงของราคาพลังงานด้วย ตอนนี้มันอาจจะแพง ในอนาคตมันอาจจะถูกลงได้บ้าง แต่อาจารย์มองว่าพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะเป็นทางออกให้กับการใช้ไฟฟ้าบ้านเราได้จริงๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเทคโนโลยีมาพร้อมแล้วเทคโนโลยีมันมาบรรจบกันนะครับเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์นะครับวัสดุนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยนะเมื่อสองปีที่แล้วแบตเตอรี่ได้รางวัลโนเบลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือโลกก้าวหน้ามามากแล้วแต่เรายังไปติดฟอสซิล
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วไปติดสัญญาที่ไม่มีความยืดหยุ่น
ค่ะ
ค่ะ
งานวิจัยที่กระทรวงพลังงานไปทำไปทำไว้กับกับสถาบัน ไอ อี เอ นะครับเป็น
ค่ะ
พลังงานสากลเนี่ยนะเขาบอกให้เรามีความยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นก็แปลว่าปรับเปลี่ยนตาม
ค่ะ อืม
ค่ะ
สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเกิดสงครามแล้วก็ปรับได้
ค่ะ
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 นะตอนนี้เราปรับไม่ได้เลยของเรานี่ฟิกหมดยี่สิบห้าปีไม่ซื้อก็ต้องจ่าย
ค่ะ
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 นะครับไอ้ตรงนี้ก้อนโตมากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนโยบายที่รัฐบาลไทยทำเนี่ยมันมีปัญหานะครับ
เอาละค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์
ขอบ